ช่วง OR Energy of Speed สนับสนุนโดย มั่นใจเต็มลิตรทุกปั๊มที่ PTTStation ในยุคที่โลกยานยนต์มุ่งสู่เป้าหมายความเป็นกลางทางคาร์บอน ไฮโดรเจนได้รับความสนใจในฐานะพลังงานสะอาดสำหรับรถยนต์ ว่าแต่พลังงานไฮโดรเจนคืออะไร และมีรูปแบบไหนบ้าง ธัญเดช Kick Down สัปดาห์นี้มีคำตอบมาฝากกันครับ เริ่มจากพลังงานไฮโดรเจนที่มาในรูปแบบของเซลล์เชื้อเพลิง หรือ เอฟ ซี อี วี ที่ย่อมาจาก Fuel Cell Electric Vehicle พลังงานในรูปแบบนี้จะใช้งานกับรถพลังงานไฟฟ้าหรือ อี วี โดยก๊าซไฮโดรเจนหรือ เอช ทู จะถูกเก็บในถังแรงดันสูง ทำปฏิกิริยาเคมีกับออกซิเจน หรือ โอ ทู จากอากาศ ในอุปกรณ์ที่เรียกว่าเซลล์เชื้อเพลิง เพื่อผลิตกระแสไฟฟ้าไปขับเคลื่อนรถ อี วี จุดเด่นอยู่ที่การปล่อยมลพิษเป็นศูนย์นะครับ ก็จะมีการปล่อยเพียงแค่ไอน้ำหรือ เอช ทู โอ ออกมาเท่านั้น แล้วก็ใช้เวลาเติมเพียง สามถึงห้า นาที เทียบเท่ากับการเติมน้ำมันปกติครับ ส่วนแบบที่สองครับคือเครื่องยนต์สันดาปไฮโดรเจน หรือ เอช ทู ไอ ซี อี Hydrogen Internal Combustion Engine คือการนำเครื่องยนต์เดิมนะครับมาดัดแปลง โดยใช้ก๊าซไฮโดรเจนเป็นเชื้อเพลิงในการเผาไหม้โดยตรง เข้ากระบอกสูบ คล้ายๆกับการเติมก๊าซ แอล พี จี หรือ เอ็น จี วี นั่นเอง ซึ่งที่ผ่านมาครับทีมแข่ง โตโยต้า เคยนำเทคโนโลยีนี้ลงสนามแข่งขันมาแล้ว โดยกลุ่ม PTT และ โอ อาร์ ได้เริ่มวางรากฐานเทคโนโลยีเหล่านี้ โดยร่วมมือกับพันธมิตรอย่าง โตโยต้า และ บี ไอ จี มีการเปิดสถานีต้นแบบเติมไฮโดรเจนแห่งแรกที่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี อย่างไรก็ดีครับในช่วงเปลี่ยนผ่านไปสู่พลังงานยั่งยืนแบบนี้ และยังคงต้องพึ่งพาน้ำมันเชื้อเพลิงกันอยู่ ก็มั่นใจเต็มลิตรทุกปั๊มที่ PTTStation ครับ